มีเสียงลือว่าล็อกกุญแจ discuss หน่อย ไม่น่าถามไม่ฉลาดเลยถามคำถามนี้ไม่ฉลาดเป็น topic ที่เชยแล้วก็ไร้สาระที่สุด แล้วเขาล็อกให้ใครล่ะอะ
เออเราให้ใคร
เออล็อกให้ใครล่ะอะอันดับแรกอะ
มันก็ดูเหมือนเออบอกมาดิ
ล็อกให้ใครเธอ คนที่สูง180แล้วมงแล้วติดไหมล่ะคำถามคือมงแล้วติดไหมอ่ะไม่ติดแล้วจะเรียกว่าล็อกเหรอทำไมถึงไม่ติด ตอบมา ไม่อย่าเพิ่งตอบว่าแต่ไม่แฟร์คำถามคือทำไมไม่ติดตอบทีละคำถามทำไมถึงไม่ติด มีข่าวล็อกมงแล้วอามถามว่าแล้วคนที่พี่คิดว่าล็อกอะมงติดไหมพี่บอกไม่ติดสวยสูง speech ดีภาษาดีแล้วทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถเป็น factor หรือไม่สามารถเป็น qualification หรือคุณภาพที่เขาจะมงได้เองโดยไม่ต้องล็อกเหรอพี่พูดเองนะทั้งสวยสูง speech ดีภาษาดีอ่ะฟังนะนี่คือสิ่งที่พี่พูดนะถ้าพี่เราเอาคำว่าล็อกออกแล้วโอปอแล้วกันสวยสูง speech ดีภาษาดีแล้วเนี่ยแค่นี้มันไม่พอที่เขาจะมงได้เองโดยไม่ต้องล็อกหรอและที่พี่บอกว่ามันไม่แฟร์ไม่ติดแต่มันไม่แฟร์ ถ้าหากว่าคนที่สวยสูง speech ดีภาษาดีมง มันไม่แฟร์ยังไงพี่ ก็เล่นเลือกมาก่อนประกวดไง แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเขาเลือกมาก่อนประกวดคนที่ไม่แฟร์คือพี่เอางี้ที่พูดมาเนี่ยคุณภาพเขามันครบหมดเลยนะ แล้วมึงจะไปเลือกใครอ่ะพี่กำลังจะคิดตามกระแส แล้วพี่ก็บอกว่ามันไม่แฟร์แต่ทั้งที่ตัวพี่เองอ่ะพี่ก็รู้ว่าทำไมไม่ติด ที่เขาจะมองเพราะพี่รู้ว่าเขาทั้งสวยทั้งสูงทั้งภาษาดีแล้วก็ speech ดีแต่เพียงแค่พี่หัวอ่อนตามกระแสมีงั้นโอเคงั้นต้องประจักษ์ในวันจริงชนะให้ขาดถูกต้องครับ ดังนั้นพี่อย่ามามั่วซั่วบอกว่าเขาล็อกมงตลกมันเหมือนคนไปฟังมาไปทั่วฟังแล้วก็มาเชื่อแล้วก็มาคิดว่าเขาล็อกมงเลือกไว้แล้วไม่แฟร์เลยแต่พี่อ่ะกลับ ไม่มีสติพอที่จะลืมคิดเองเลยว่าเขามีคุณภาพอะไรบ้างพอผมถามพี่ว่าเขามีคุณภาพอะไรบ้างพี่ยังตอบเพราะพี่รู้เลย พี่อย่าลืมตัวเองคิดดิพี่ต้องมีสติเราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งเดินทั้ง performance และตอบคำถามพี่ถ้าพี่พูดอย่างนี้มันก็จบอยู่แล้วมันต้องลุ้นกันเองมันแน่นอนอยู่แล้วครับนาทีนั้นน่ะแต่พี่แบบพูดมั่วซั่ว ว่าเขาล็อกมงพูดมั่วอีพวกที่บอกว่าล็อกมงในอามโคตรขำเลยบอกให้ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีคุณภาพที่มันเหมาะที่จะมงได้อะแต่พี่มานั่งใส่ร้ายเขาอยู่อย่างเงี้ยไม่มั่วอะไรอ่ะ พี่บอกไม่มั่ว พี่อะไรมาการันตีว่าเขาล็อกมงอ่ะใส่ร้ายเขานะพี่เนี่ยถ้าพี่ไม่มั่วคือพี่ได้ยินกับหูสิ พอถามจี้ก็พูดไปเรื่อยเห็นไหมล่ะ ไม่มีใคร confirm ค่ะ อามจะบอกให้นะ คนที่กล่าวหาว่าเขาล็อกมงให้โอปอล็อกมงอย่างเงี้ยแล้วบอกว่ามันไม่แฟร์เนี่ย อามพูดจริงๆนะจากใจเลยนะ คนที่ไม่แฟร์คือคนอย่างพวกพี่อ่ะไม่แฟร์โคตรไม่แฟร์เลยทั้งแม่งตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะมีคุณภาพพอที่จะมงได้แต่ก็ยังมากล่าวหาว่าเขาล็อกมงอีกพี่อ่ะคือไม่แฟร์ไม่ใช่องค์กรไม่แฟร์ไม่ใช่ MUT ไม่แฟร์ พวกพี่อ่ะไม่แฟร์